สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็ เย็นนี้นะครับมาพบกันนะครับวันที่สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ด มกราคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกโอ้พูดถึงมันก็ไวนะนะครับจากปีใหม่มาวันนี้นี่กลางเดือนแล้วนะครับเพิ่งหวยออกไปเมื่อกี้เองนะครับก็มีทั้งท่านที่สมหวังและก็ผิดหวังนะครับร้านเราก็ไม่มีใครถูกหวยเลยนะครับก็ต้องทำงานกันต่อไปนะครับล้อตัวนี้ นะครับจะเป็นล้อของ Toyota นะครับ Harrier นะครับพอดีผม turn มากับคุณลูกค้านะครับ turn มาเองกับมือเลยนะครับลูกค้ามาเปลี่ยนนะครับเอาล้อ Toyota Camry ตัวใหม่ ขอบสิบแปดนะครับพร้อมยางมิชลินถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเป็นมิชลินลัติจูดนะครับใส่รถแล้วก็ turn ล้อตัวนี้ออกนะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อตรงรุ่นของ Harrier เลยนะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ต้องการแนววินเทจนะครับหรือแนวย้อนยุคนะครับตรงปีมันรุ่นใหม่ไม่ชอบชอบตรงปีล้อหายากแล้วหาไม่ได้เลย เจอชุดนี้เอาไปใส่ได้เลย นะครับผม turn มาเลยนะล้อไม่มีแตกไม่มีซ่อมพร้อมใช้ นะครับลายมันสวยนะนะครับมีรูน็อตนะครับอยู่ที่ปลายก้าน นะครับเป็นลายห้าก้านนะครับตัวนี้มันจะเป็นลายก่อนตัวที่เป็นห้าก้านตรงขึ้นมาเลยนะครับตัวนี้เป็นรุ่นก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับล้อแท้วิธีดูนะ ตัวนี้นะครับล้อแท้เห็นไหมครับจะต้องมีตาโตโยต้านะครับอ่าล้อแท้นะพอเห็นตานี้ปุ๊บ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตาตรงนี้ปลอมกันไม่ได้นะครับผิดกฎหมายนะครับลวดลายอาจจะก๊อปปี้ได้แต่สัญลักษณ์ตรงนี้ที่ยืนยันว่าเป็นล้อแท้ปลอมกันไม่ได้นะครับล้อแท้นะ นะครับเป็นของสิบแปด นะครับกว้างเจ็ดนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่สามสิบห้า นะครับออฟเซ็ตสามสิบห้านะนะครับสวยงามนะครับชัดเจนนะครับล้อตรงนี้ อ่าให้ดูก่อนเลยนะ ครับสเปครูน็อตนะครับตรงนี้เป็นล้อสเปคห้ารู หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม นะครับเพราะฉะนั้นใส่ได้กับรถห้ารูมาตรฐานที่ผมกล่าวไปนะครับก่อนหน้านี้ทุกรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Alphard Vellfire นะครับ Camry Vigo Revo Innova Estima Harrier แบบนี้ได้หมดนะครับแล้วก็ Corolla Cross ด้วยอ่ะรุ่นหนึ่งนะครับสนใจสอบถามมาได้นะนะครับเปลี่ยนล้อพร้อมยางคุ้มกว่าเปลี่ยนแค่ยางแน่นอน นะครับและร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับอ่าชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรไม่ต้องเข้าซอยนะครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ